สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 73 ข้อ 3 นำ 3 ทั้งหมด 4 จำนวนมาเขียนประโยคสัญลักษณ์โดยใช้บวกลบคูณหารและวงเล็บเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เป็น 1 ถึง 10 ตัวอย่างนะคะผลลัพธ์เป็น 0 เช่น นำ3บวก3ได้ 6 ในวงเล็บข้างหลังนะคะ3บวก3ได้ 6 6 ลบ 6 เท่ากับ 0 หรืออาจจะคิดได้ว่า นำ3บวก3ได้ 6 นำ3ลบ3เหลือ 0 6 คูณ 0 ได้ 0 หรืออาจจะคิดได้ว่านำ3ลบ3ได้ 0 นำ3ลบ3ได้ 0 0บวก0ได้ 0 คิดได้หลายแบบนะคะ มาดูข้อ 1 ค่ะ ให้นำ3ทั้งหมด 4 จำนวนนะคะต้องมี 3 ทั้งหมด 4 จำนวนบวกลบคูณหารแล้วก็ใช้วงเล็บนะคะให้ได้คำตอบเท่ากับ 1 ที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบสามารถตอบได้แตกต่างจากนี้นะคะ เราอาจจะ นำ3บวก3วงเล็บเปิด3บวก3วงเล็บปิด3บวก3ได้เท่าไหร่คะ3ไว้ในใจ3กลางออกมานับรวมกัน3แล้ว4 5 6 3บวก3ได้6 6ทำยังไงถึงจะเหลือ1คะ เราต้องใช้3ทั้งหมด4จำนวนนะคะอันนี้มีแล้ว2จำนวน6ต้อง หาร6จึงจะเท่ากับ1ดังนั้นเราก็จะ หารด้วยวงเล็บเปิด3บวก3วงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ3บวก3ได้6 3บวก3ได้6 6หาร6เท่ากับ1อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ